โตปะขาวพุทธังระวันตาวันนีสวาคาโตวะวาตาตะมูตมันสานี้ส่วปฏิปันโนปะคาวโตสาวะสังคฆสังคังนิมา,านี้มะยามพันเตวิสุมวิสุงละขนาทายติสระนีรสหปัญจาศีรานิยาจามะ ทุกยียมิม่ยงพันเตวิสุงวิสุงหลักธรรทยยาติสาลาเดียรัสหาปัญจศีลานิยาจามาและยังปิดม่ยังพันเตวิสุงวิสุงหลักธรรทยยาติสาลาเดียรัสหาปัญจศีลา,ลานิยาจามาหนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะหนะโมตัสสะ ปะขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกชามิธรรมังสรนังกชามิสังฆังสรณังกฉามิธุติยัมปิพุทธังสรณังกฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกฉามิตัทิยัมปิพุทธังสรณังกฉามิ ตัทิยมปิธรรมงสระนังกชามิตัตธิยมปิสังขังมสระนังกชามิปานาติปาตาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามิอธินาธานาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามิ สุราเมระยะมัชฌะปมาตถนาเวระมณีสิกขาปตังสมุทิยามิสัพพังอปาราทังคัมภีร์พันเตกาสะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังคัมภีร์พันเตอุกาสะขมาณิพันเตหาก้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพระเพื่อเรื่องเกินต่อพระลัก็นะไยอันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมพระญาณสมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีไม่กายก็ดีด้วยวาจาก,ก็ดีด้วยใจก็ดีได้เจตนาก็ดีด้วยความรูธธ้ท่าเการก็ดีขออ์สัมฤทธิสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมพระรยะสงฆ์เจ้าทั้งหลายครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายและผู้คนทุกท่านได้โปรดเกเป็นโทษได้แก่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งตแต่บรรุเต้ไปตามจ้าก็สุขอนิพนาพานด้วยเทิด อิตปิโสภควาอลหังสามมาสัมพุทโธวิชชาจรานสามปโนสุขโตโรกะวิทุอะนุตตะโรปุริสธรมะสารติสตทาเทวามนุสสานังพุทธ パカワティサワカトパカワタタモーサンテティコアカリコエヒパシコオパナイコパチャタンウェティタコビンヨヒティソパティパノパカワトサワカサンコウチョパティパノ

ข่าวะโตสาวะกะสังโฆอุเนยโยปหุเนยโยทาตี่เนยโยอันชาลิกะนิโยอนุตตรังพุนแะเขตังโลกัสติ